ผู้ชายอายุ 40 ผู้หญิงอายุ 38 นะคะ ถามคำถามมา 2 ข้อค่ะ ข้อ 1 กรณีผู้หญิงผ่าตัดทำหมันตอนที่คลอดลูกไปแล้วเนี่ย ถ้ามีเพศสัมพันธ์และปล่อยอสุจิไปในช่องคลอดบ่อยๆ จะมีโอกาสหลุดท้องได้ไหมครับ อันนี้คือคำถามที่ 1 นะคะ คำถามที่ 2 ค่ะ ท่อนำไข่นะคะ ที่ผ่าตัดนานๆไปเนี่ยมีโอกาสเชื่อมติดกันไหมครับ ขอบคุณครับ
ข้อที่1การทำหมันนี่เราเคยคุยกันหลายครั้งนะคะ ก็คือมาตรฐานก็คือนะคะ นี่สมมติท่อนำไข่
ค่ะ
ก็คืองอเข้ามารัดไว้แล้วตัดด้านบนนะคะ มันก็จะแยกออกจากกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานการทำหมัน
ค่ะค่ะ
ซึ่งก็ทั่วไปก็ใช้วิธี modify Pomeroy technique ก็คือใช้ไหมผูกชนิดหนึ่งการตัดมีวิธีตัดนะคะ
อืม
โอกาสตั้งครรภ์ หมันต่อเองไม่เยอะค่ะ 2-5 ในพัน
ค่ะ
นะคะพันคนก็2คนก็ร้อยละ 0.2 ถึง 0.5 ก็ถือว่าน้อยนะคะ แต่ว่าจะต่อ ในคนไหน
อา
มักจะต่อในคนที่อายุน้อย
ค่ะ
ก็เป็นคนที่มีลูกง่ายนะคะ แล้วก็คำว่าต่อนี่คือท้องฝ่ายชายก็ต้องแข็งแรง ดังนั้นจะไม่ต่อหรือต่อยากในคนไหนก็คือคนอายุมาก นะคะหรือมีโรคประจำตัวเนี่ยจะไม่ค่อยต่อนะคะ
อืม
หรือไม่ค่อยแข็งแรง ดังนั้น
ค่ะ
ว่าโอกาสหมันต่อนี่น้อย น้อยกว่า น้อยมากๆกว่าการเป็นหมันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันคำว่าเป็นหมันเขาก็ไม่ให้เรียกว่าเป็นการ คุมกำเนิดถาวรและเพราะมีโอกาสต่อได้นะคะ ซึ่งจะ
ค่ะ
การแจ้งนะคะ ในคนที่จะทำหมันทุกรายนะคะ ดังนั้นก็คือหลังจากที่ทำหมันไปแล้วก็เป็นหมันได้เลย เพราะว่าไข่ไม่สามารถเดินทางมาผสมกับอสุจิได้
อา
แต่ในราย
ค่ะ
หมันหลุด หรือทำหมันแล้วท้อง อันนี้เราฟังว่าหมันหลุดก็คือเราคิดว่าท่อที่เราตัดเนี่ย มัน
ค่ะ
มาจ่อกันเป็นท่อเหมือนเดิม
<chuckles>
ส่วนใหญ่จะมีรูนะคะ แล้วก็จะมีไข่ออกมาได้
ค่ะ
มีอสุจิออกมาได้ แล้วก็มีรูเข้ามดลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
เหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นนะคะหมันหญิงจะต่างกับหมันชายตรงนี้เองก็คือหมันหญิงทำหมันแล้วเป็นหมันเลย
อืม ค่ะ
แต่หมันชายทำไปแล้วเนี่ยต้องรออสุจิที่อยู่ในหลอดอสุจิหมดก่อนนะคะ ก็คืออาจจะต้องมีเพศสัมพันธ์อีกประมาณ10ครั้งนะคะ
อืม
หรือเกินนั้นแล้วก็ตรวจดูว่าอสุจิหมดหรือยังนะคะ
รักคืออะไร